การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบอย่างมากต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โดยเฉพาะในระดับชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งเป็นความท้าทายต่อการจัดการและรับมือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม จึงส่งเสริมให้เครือข่ายภาคประชาชน ได้ร่วมขับเคลื่อนการดำเนินงานเชิงพื้นที่ ในเรื่องการลดก๊าซเรือนกระจก การปรับตัว และการจัดการสิ่งแวดล้อม รวมถึงการเข้าถึงแหล่งทุนที่สนับสนุนการดำเนินการ กองทุนสิ่งแวดล้อม เป็นอีกหนึ่งแหล่งทุนที่พร้อมเป็นกลไกให้เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ โดยมีกรอบที่สำคัญในการให้ทุน 5 กรอบ หนึ่งในนั้นคือด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทั้งการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยจะให้ทุนละไม่เกิน 5 ล้านบาทต่อ 1 โครงการ และจะต้องดำเนินการให้เสร็จภายในระยะเวลา 3 ปี ผู้ยื่นขอรับทุนจะต้องเป็นส่วนราชการ องค์กรต่างๆ เครือข่ายภาคประชาชน รวมถึงเครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน หรือทสม.ครับ กองทุนนี้สามารถยื่นขอทุนได้ตลอดทั้งปี โดยมีขั้นตอนการขอทุนดังนี้ครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ nvfund.onep.go.th แล้วดาวน์โหลดคู่มือการจัดทำข้อเสนอโครงการ คู่มือการบริหารโครงการ และคู่มืออื่น ๆ เพื่อศึกษาข้อมูลและเตรียมเอกสารเบื้องต้นครับ จากนั้นเตรียมเอกสารประกอบการขอทุน ได้แก่ แบบคำขอเงินอุดหนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมที่ลงนามโดยผู้บริหารสูงสุดของหน่วยงาน เอกสารข้อเสนอโครงการ หนังสือรับรองการจัดตั้งหรือการจดทะเบียนองค์กร และหลักฐานหรือเอกสารอื่น ๆ ขั้นตอนต่อไปคือการเขียนข้อเสนอโครงการ ซึ่งเป็นเอกสารสำคัญ โดยจะต้องบอกเล่ารายละเอียดของโครงการให้ชัดเจน และตรงตามวัตถุประสงค์ของทุน มีสาระสำคัญดังนี้ครับ 1. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่โครงการ ลักษณะความสำคัญของพื้นที่ สภาพสังคม สิ่งแวดล้อม การดำเนินงานที่ผ่านมา รวมถึงสภาพปัญหาและความจำเป็นที่จะต้องทำโครงการครับ 2. บอกถึงวัตถุประสงค์ ผลลัพธ์ หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการ พร้อมระบุตัวชี้วัดที่สามารถวัดความสำเร็จของโครงการตามวัตถุประสงค์ ทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ 3. อธิบายความสอดคล้องของโครงการกับนโยบายของประเทศ เช่น มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติ หรือแผนการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมอย่างไร 4. กำหนดพื้นที่และกลุ่มเป้าหมาย ทั้งสถานที่ตั้ง ขนาดพื้นที่ แผนที่โครงการ และกลุ่มเป้าหมายที่จะได้ประโยชน์จากโครงการ 5. ระบุระยะเวลาดำเนินโครงการเป็นปีหรือเดือน โดยจะต้องมีความเป็นไปได้ที่จะทำสำเร็จนะครับ 6. แจกแจงแผนงานและกิจกรรมที่จะทำ เช่น ทำอะไร โดยใคร อย่างไร ที่ไหน มีกลุ่มเป้าหมายหรือพื้นที่ดำเนินการใดบ้าง เป็นต้น 7. แสดงรายละเอียดงบประมาณโครงการเป็นรายปีอย่างชัดเจน 8. ระบุประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ 9. บอกถึงโครงสร้างการบริหารโครงการ เช่น คณะกรรมการ คณะทำงาน โดยอาจมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและองค์กรท้องถิ่นร่วมบริหารโครงการด้วย หลังจากจัดเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว สามารถจัดส่งเอกสารทางไปรษณีย์หรือส่งผ่านเว็บไซต์ Smart eFund จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณา ระหว่างนี้อาจมีการติดต่อขอข้อมูลหรือเอกสารเพิ่มเติมนะครับ โดยถ้าหากโครงการได้รับการอนุมัติ จะได้ทำข้อตกลงร่วมกับทางกองทุน และเริ่มโครงการได้เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดการสนับสนุนโครงการจากกองทุนสิ่งแวดล้อมครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่กำลังมองหาทุนเพื่อดำเนินโครงการด้านสิ่งแวดล้อม และลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ